สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เราจะต้องทราบก่อนว่าโจทย์ปัญหานั้นไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ หรือว่าการหาร จะแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนก่อนที่เราจะได้มาซึ่งคำตอบนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า 4 ขั้นตอนนั้นมีอะไรบ้าง ขั้นที่ 1 การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาจะแบ่งออกเป็น 2 คือสิ่งที่โจทย์กำหนดและสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ต่อมาขั้นที่ 2 ก็คือการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาก็คือเราจะใช้วิธีไหนในการหาคำตอบนะคะ เช่น การบวก การลบ หรือการคูณ การหารนั่นเองค่ะ ต่อมาขั้นที่ 3 นะคะ ก็คือการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาก็คือการแสดงวิธีทำนั่นเองค่ะ และขั้นสุดท้ายก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ร้านขายส่งแห่งหนึ่งขายหมึกได้ 2,980 ตัว ขายปูได้มากกว่าหมึก 1,054 ตัว และขายกุ้งได้มากกว่าปู 2,651 ตัว ร้านขายส่งแห่งนี้ขายกุ้งได้กี่ตัวนะคะ เมื่อเราทราบโจทย์แล้วนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะมาวิเคราะห์กันนะคะ ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรเรามาบ้างนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรามาส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะอยู่ในช่วงต้นของโจทย์นะคะ ก็คือนักเรียนสังเกตเห็นตัวเลขไหมคะมีทั้งหมด 3 จำนวน ตรงนี้แหละนะคะ ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราเรามาเริ่มเขียนกันเลย สิ่งที่โจทย์กำหนดอันแรกก็คือ ร้านขายส่งแห่งหนึ่ง ขายหมึกได้ 2,980 ตัว ยังมีอีกนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ในส่วนที่ 2 ก็คือ ขายปูนะคะ ได้มากกว่าหมึก เท่าไหร่คะ 1,054 ตัว หมดหรือยัง ยังไม่หมดนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้มีอีกอันหนึ่งก็คือ ขายกุ้งนะคะ ขายกุ้ง ได้มากกว่า ปูนะคะ 2,651 ตัว อันนี้นะคะก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เรา เมื่อเราทราบแล้วว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราเนี่ยมีอะไรบ้าง ต่อไปเราก็จะดูในขั้นตอนต่อไปก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามนะคะนักเรียนจะอยู่ในช่วงท้ายของ โจทย์เลยนะคะ ก็คือตรงนี้นักเรียนเห็นไหมคะ ร้านขายส่ง แห่งนี้ขายกุ้งได้กี่ตัว ตรงนี้แหละนะคะ มันเป็นคำถามยังไง ก็คือตรงคำว่ากี่ตัวเนี่ยแหละ ก็คือคำถามที่โจทย์เขาถามเรามานะคะ กี่ตัว กี่บาท กี่อย่าง ทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้เขาเรียกว่าสิ่งที่โจทย์ถามนะคะเมื่อเราได้สิ่งที่โจทย์ถามแล้ว เราเขียนลงไปได้เลยค่ะ ร้านขายส่งแห่งนี้ ขายกุ้ง ได้กี่ตัว แสดงว่าในข้อนี้เราต้องหา ว่ากุ้งเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัว เราทราบแล้วว่า หมึกมีเท่าไหร่ ปู ยังไม่ทราบจำนวนเพราะเขาถามมาว่าขายได้มากกว่าหมึกเท่าไหร่นะคะ ต่อไปการหาคำตอบนะคะ หรือว่าการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาในส่วนนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทราบแล้วว่า สิ่งที่โจทย์ถามเรามา คืออะไรนะคะ แล้วเราจะใช้วิธีไหนล่ะในการหาคำตอบ ซึ่งการดูว่าเราจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบนะคะ นักเรียนต้องดูจากสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคำสำคัญที่อยู่ในโจทย์ อย่างเช่นคำว่าทั้งหมด มากกว่า น้อยกว่า รวมกัน แบบนี้นะคะ ก็คือคำสำคัญที่อยู่ในโจทย์ ซึ่งจะบอกได้ว่า โจทย์ข้อนี้ใช้อะไรในการหาคำตอบนะคะ อย่างเช่นถ้าแบบ รวมทั้งหมด มีคำว่ารวมอยู่ในโจทย์ แสดงว่าข้อนี้ต้องเป็นการบวกนะคะ หรือว่ามากกว่า ข้อนี้ก็จะเป็นการบวก แต่ถ้ามีคำว่าเหลือเท่าไหร่ อันนี้แน่นอนเป็นการลบแบบนี้เป็นต้นนะคะ อย่างข้อนี้ในโจทย์จะมีคำว่า มากกว่าอยู่ใช่ไหมคะนักเรียน มีคำว่ามากกว่าอยู่ในโจทย์ แสดงว่าข้อนี้ต้องใช้การ บวกนะคะ เมื่อเราทราบแล้วว่าข้อนี้ใช้การบวกต่อไปนะคะ เราจะไปถึงในขั้นของการแก้ปัญหากันค่ะ ขั้นต่อมานะคะมาถึงการแก้ปัญหาหรือว่าการแสดงวิธีทำนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ จากโจทย์เนี่ยจะมีจำนวนมาให้เรา3จำนวนก็คือ 2,980 นะคะ วิธีการที่เราใช้ในการแก้ปัญหาก็คือการบวก 1,054 บวก 2,651 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ได้ทราบว่าปูเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ เพราะเขาถามว่าขายปู เขาบอกว่าขายปูได้มากกว่าหมึกใช่ไหมคะ เราต้องมาหาจำนวนปูก่อนนะคะ เราวงเล็บนะคะ ใส่วงเล็บให้2จำนวนหน้า อันนี้จะเป็นจำนวนของหมึก แล้วก็จำนวนที่ขายปูได้มากกว่าหมึกนะคะเรามาเขียนกันเลย ร้านขายส่งแห่งหนึ่ง ขายหมึกได้ 2,980 ตัว ต่อไป ขายปูได้มากกว่าหมึก ขายปูได้มากกว่าหมึกนะคะ เท่าไหร่เอ่ย 1,054 ตัว อันนี้เป็นตอนที่แบบสำคัญมากเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยพยายามเขียนเลขให้ตรงหลัก ถ้าเมื่อเราเขียนไม่ตรงหลักแล้วเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คำตอบที่เราได้มาเนี่ยเกิดการผิดพลาดนะคะ เราขีดเส้นไปก่อน1ขั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เราเกิดการสับสนนะคะ มาตรงนี้นะคะ ดอกจันเอาไว้เลยว่าเป็นจำนวนของปูคือ ร้านขายส่งแห่งนี้ ขายปูได้ มาช่วยครูบวกกันนะคะ0บวก4ได้4นะคะ8บวก5ได้เท่าไหร่คะ13ใส่3ทด1ต่อไป9บวก0นะคะได้9เราทดไว้อีก1เป็น10นะคะใส่0ทด1ต่อไป2บวก1เป็น3บวกที่เราทดไว้อีก1เป็น4ตอนนี้นะคะเราได้จำนวนของปูแล้วก็คือ 4,034 ตัว ต่อไปแหละจะเป็นคำตอบสุดท้ายและที่เราจะไปหากันว่าเขาเนี่ยขายกุ้งได้เท่าไหร่นะคะมาโจทย์กำหนดมาให้เราอีกว่า ขายกุ้ง ได้มากกว่า อะไรคะมากกว่าปู นะคะ 2,651 ตัว ตรงนี้นักเรียนใส่เครื่องหมายบวกแล้วก็ขีดเส้นใต้อีกหนึ่งทีนะคะเพื่อไม่ให้เราเกิดการสับสนว่าอันไหนนะเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ มาช่วยครู อันนี้ ต่อไปนะคะ เขาก็จะบอกว่าขายกุ้งได้ มาช่วยครูบวกค่ะ4บวก1เป็น5 3บวก5เป็น8นะคะ0บวก6เป็น6นะคะ4บวก2เป็น6นะคะ ตอนนี้เราได้คำตอบแล้วนะคะก็คือ 6,685 นักเรียนขีดเส้น2เส้นเลยนะคะอันนี้คือคำตอบสุดท้ายแล้วเมื่อเราได้คำตอบสุดท้ายแล้วนะคะให้นักเรียนเขียนตอบได้เลยนะคะตอบตอบนะคะ ค่ะร้านขายส่งแห่งนี้ ร้านขายส่งแห่งนี้นะคะ ขายกุ้งได้ ตรงนี้ให้เขียนเป็นเลขไทยนะคะ 6,685 ตัวนะคะ เราแสดงวิธีทำเสร็จแล้วต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการตรวจสอบความสมเหตุสมผลค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะการตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะให้เราเนี่ยนำเอาคำตอบสุดท้ายก็คือคำตอบของกุ้งนะคะเมื่อกี้ก็คือ 6,685 มากกว่า จำนวนของ หมึกนะคะ 2,980 และ มากกว่า จำนวนของปู 4,034 นักเรียนสังเกตเลยนะคะว่า จำนวนของกุ้งเนี่ยมากกว่าจำนวนของหมึกและจำนวนของปูดังนั้นคำตอบที่เราได้มานะคะ จึงสมเหตุสมผลเราก็เขียนลงไปเลยว่าดังนั้น 6,685 จึงเป็นคำตอบ ที่สมเหตุสมผล โอเคนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ สำหรับบทเรียนในวันนี้ครูขอจบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ และที่สำคัญช่วงนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ